เริ่มเพาะเมล็ดผักสวนครัวกันค่ะ วันนี้ก่อนอื่นเลยเราก็จะเตรียมขุยมะพร้าวที่แช่น้ำเอาไว้สองคืน มาทำเอาน้ำออกแล้วก็ให้มันหมาดๆนะคะ แล้วเราก็มาบรรจุลงในขวดนี้ค่ะ ที่เราเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะ จะใส่ให้เต็มเลยค่ะ จากนั้นเราก็เตรียมเมล็ดผักที่เราต้องการปลูกนะคะ วันนี้ก็มีกะเพราแดงต้นหอมขึ้นช่าย พริกมะเขือเทศ แล้วก็อีกหลายอย่างนะคะ เราก็มาทำรูเพื่อที่จะหยอดเมล็ดผักลงไปในขวดน้ำที่เราเตรียมขุยมะพร้าวแช่น้ำเอาไว้นะคะ อ่า จากนั้นค่ะ เราก็มาเอาเมล็ดผักค่ะ ใส่ลงไปในหลุม แล้วก็กลบไว้ให้เรียบร้อย อ่า เราก็ทำแบบนี้นะคะ จนครบทุกขวดเลยค่ะ ทำแล้วแต่ว่าเราอยากปลูกผักอะไร เราอยากกินผักอะไรล่ะ เราก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็รอการเจริญเติบโตค่ะ ตอนนี้ครบทุกขวดแล้ว จากนั้นเราก็จะมาใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนกันค่ะ นี่ก็จะเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนที่เราซื้อมาจากที่ตลาดนะ มันก็จะมีความละเอียดมากกว่า ส่วนที่เราขุดเอาไว้เดี๋ยวเราเอาไว้ปลูกผักที่เป็นต้นกล้าแล้ว เราก็โรยไว้แบบนี้ทุกขวดเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามารอดูการเจริญเติบโตของน้องต้นผักสวนครัวกันค่ะ